สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 15 เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ตามคอกนะครับเนาะ ออกสไตล์หูครับผม แต่ว่าบ่แม่นว่าหูยาวเฟื่อยยาวเฟื่อยเลยเนาะครับเนาะ กึ่งลูกกระทบนะครับแต่ว่ากระทบไหลเนาะครับเนาะแม่นี่ เอากินกิน หัวสาวครับผม เพิ่งได้แขวคูนะครับเนาะ ออกสไตล์หูสีแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับ ความแดงความเข้มว่าอายตัวได้ครับนี่เฉดสีเพิ่น อ๋อกินทุกอย่างครับ ไม่หิวนะครับเนาะ ความสูงเพิ่นอยู่ที่ระดับ145บวกถึง150นะครับนะ ความสูงเพิ่น อายุเพิ่นก็สิงัวใส่นี่ก็สิ ให้ลูกซ่าเนาะครับเนาะ3 ปีเพิ่นนะครับยังสิเริ่มให้ลูก เป็นงัวสาวนะครับเด้อ ยังบ่ทันผ่านการมีลูกมาเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ นั่นแหละครับ เปิดไว้บ่ไร 47,000 นะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันครับแม่นี่ เปิดไว้ที่ 47,000 เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับเฉดสีแดงเป็นแดง เข้มเป็นเข้มครับผม ความแดงความเข้มบ่อายตัวได้เนาะครับเนาะ เป็นงูขับเฟืองเรื่องมืดบดนะครับ โอ้ไม่หิวหยา นั่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับผม นั่นแขวเพิ่นเพิ่งได้แขวคู่นะครับเนาะ เรื่องคอเรื่องทองหลายครับผม ความสูงก็แต่150พุ่นนะครับผม145บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ ความสูงเพิ่น ในราคา 47,000 งัวสาวสำหรับแฟนเพจแฟนครับ มองหางัว ลูกกระทบเพิ่งว่าสายหูเนาะครับเนาะในการครับนี่ ความใหญ่ความยาวความสูงบ่ายตัวได้เนาะครับเนาะ คนครับเทียบเท่ากับงัวบาซินเลยนะครับผม งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับเบิ่งเลย ขาถกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันคือเก่าครับ ในด้าน บดๆนี่บ่บกพร่องเมืองได้นะครับจีมีดำคอเข้าดำ คลิปใบหูดำขอบใบหูดำ รอบขอบใบหูได้เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ แฟนเพจแฟนครับมองหางัวแดงๆอยู่เข้มๆอยู่ ปลอดจากลำปีเด้อครับพร้อม ปลอดจากลำปีอีกต่างหากเหรอครับงัวแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวปลอดจาก